ซื้อมือถือติดโปรค่ายคุ้มไหมอาทิตย์ที่ผ่านมามีน้องทักส่วนตัวมาถามผมเรื่องการซื้อมือถือแบบติดโปรเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจด้วย เห็นค่าตัวมันถูก และเข้าใจว่ามันได้แบบนั้นจริงๆ คลิปนี้เลยจะทำมาอธิบายหลายๆ คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับซื้อมือถือแล้วติดโปรค่ายเน็ตมือถือ อธิบายแบบนี้ก่อนการซื้อมือถือแล้วติดโปรโมชั่นของค่ายมือถือเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือสมมติว่ามือถือเครื่องหนึ่งราคา 30,000 แต่คุณจะต้องจ่ายเงินสดมันแค่10,000เดียว แล้วคุณต้องใช้โปรเน็ตตามราคาที่เขากำหนดไว้ บวกระยะสัญญา 12 เดือน 24 เดือนว่ากันไป พอเบ็ดเสร็จทั้งก้อนออกมาแล้วนะครับ ราคามันจะใกล้เคียงกับการซื้อมือถือเต็มๆเลยก็คือ 30,000เนี่ยแหละห่างกันเล็กน้อยอาจจะ 29,000 หรืออาจจะขึ้นไป 32,000 แต่สิ่งที่คุณได้มาก็คือ คุณไม่ได้เสียเงินเปล่า คุณได้อินเทอร์เน็ตในการใช้งาน คุณได้แพ็กเกจโปรโมชั่นในการใช้งาน แล้วคำถามคือว่ามันคุ้มไหมล่ะ ถ้าเกิดคุณใช้แพ็กเกจเน็ตที่ใกล้เคียงกับราคาของโปรโมชั่นอยู่แล้ว จะคุ้มค่ามากๆ เช่น สมมุติว่าคุณใช้เน็ตอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง500 แต่ไอแพ็กเกจที่คุณจะไปซื้อมือถือนะ มันแบบ 699 แบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้แพ็กเกจเน็ตเลย คุณใช้แพ็กเกจเน็ตแบบเดือนละ 200 แล้วส่วนใหญ่คุณใช้ Wi-Fi อยู่บ้าน อันนี้ก็ต้องตอบว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ทั้งค่าตัวมือถือและแพ็กเกจเน็ตเป็นสิ่งที่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ของจริงจะราคาไม่ใช่อะไรแบบนี้ มีใครซื้อมือถือบวกแพ็กเกจเน็ตอยู่ไหมครับ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันหน่อยว่าคุ้มไหมในมุมมองคุณ